เรียนรู้ประวัติศาสตร์เล่าขานความเป็นมาจังหวัดชายแดนใต้ แล้ววันนี้ครับครูหมวกแดงปันยิ้มได้มาทำกิจกรรมกับน้องๆ ที่มีชื่อว่าเรียนรู้ประวัติศาสตร์เล่าขานความเป็นมาจังหวัดชายแดนใต้
อ๋อวันนี้เราอยู่กันที่วัดหน้าถ้ำนะ เขาบอกว่าลิงมันเยอะ ผมก็เลยคิดแคปชั่นแคปชั่นหนึ่งออก เขาบอกว่า หน้าถ้ำนี่มีลิง แต่ถ้ารักจริงเนี่ยมีเรา
และกิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้น้องได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และความเป็นมา
เป็นไงบ้างครับ ในการเดินขึ้นวันนี้
ก็ยังยังโอเคอยู่แต่เหงื่อไหลหมดแล้วแต่ ไม่ได้เหนื่อยมาก
แต่หน้าตาไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
จริงเหรอฮะ